ครับสู่แหลงข่าวชาวใต้ช่วงแก้ประเด็นนะครับวันนี้คุยกับท่านเพ็ญลดาสายสวัสดิ์คลังจังหวัดสุราษฎร์ธานีเช็คสิทธิ์เตรียมความพร้อมลงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐวันที่ 5 กันยายนนี้ครับขอต้อนรับท่านคลังจังหวัดนะครับสวัสดีครับท่านคลังครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ต้อนรับสู่แหลงข่าวชาวใต้นะครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นวันที่ 5 นี้แล้วจะลงทะเบียน
ใช่ค่ะ
ทั้งใหม่และเก่าต้องลงใหม่ทั้งหมดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นใครบ้างครับที่มีสิทธิ์ลงทะเบียนตามโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปีนี้ครับ
ค่ะต้องเรียนว่าโครงการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 เนี่ยเป็นการเรียกว่าปรับปรุงฐานข้อมูลผู้มีรายได้น้อย
อืม
ให้เป็นปัจจุบันฉะนั้น
ค่ะ
ต้องลงทะเบียนใหม่ทั้งหมดเลยนะคะลงทะเบียนใหม่ทั้งหมดเลยทั้งรายเก่าและผู้สนใจรายใหม่นะคะ
อืม
โดยคุณสมบัติหลักๆเลยก็คือเป็นผู้มีสัญชาติไทย
ค่ะ
อืม
นะคะอายุ 18 ปีบริบูรณ์ณวันที่ลงทะเบียนนะคะแล้วก็ต้องไม่เป็นเรียกว่านักพจน์นักบวชพระภิกษุสงฆ์ผู้ต้องขังหรือผู้ถูกกักขังหรือว่าอยู่ในสถานกักกันของสถานทางราชการนะคะ
อืม ครับ ครับ
แล้วก็แน่นอนเลยต้องไม่เป็นข้าราชการนะคะไม่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐพนักงานราชการแล้วก็ไม่เป็นข้าราชการการเมืองด้วยนะสสสวนี้ก็ไม่สามารถลงรับสมัครได้นะคะ
อืม อันนี้นิดนึงอบตอะไรอย่างนี้ได้ไหมฮะ
อบต.ก็ไม่ได้ค่ะ
กำนันผู้ใหญ่บ้านก็ไม่ได้
กำนันผู้ใหญ่บ้านถ้าในทางกฎหมายของมหาดไทยเนี่ยเขาให้ลงได้นะคะแต่พอไปดูในฐานรายได้อะค่ะส่วนใหญ่แล้วกำนันผู้ใหญ่บ้านก็จะมีรายได้เกิน
อืม เอามีเงินเดือน
จะไม่เข้าเกณฑ์
นะคะ
ค่ะ
แต่รายได้เกินกันส่วน
อืม
ค่ะ
ใหญ่นะคะ
ค่ะ
ก็จะมาอีกประเด็นหนึ่งก็คือพอผ่านในเรื่องของคุณสมบัติส่วนตัวก็คือสัญชาติไทยอายุ18ก็จะไม่เรื่องรายได้
ค่ะ
ในปีรอบนี้จะแตกต่างจากครั้งแรกในปี
อืม
60 ที่ลงทะเบียนไปก็คือ เราจะมีเรียกว่ามีรายได้เฉลี่ยของครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ค่ะ
นะคะเช่นว่า ขั้นแรกคือตรวจรายได้ส่วนตัวก่อนตัวบุคคลเลยที่ลงทะเบียนก็คือว่าปีหนึ่งไม่เกิน
อืม
100,000 บาท โดยใช้รายได้ในปี 2564 นะคะมาดูว่าทั้งปีเลยว่ารายได้ที่เกิดขึ้นของผู้ลงทะเบียนเนี่ยไม่เกิน
ค่ะ
100,000 บาทหลังจากนั้นพอตรวจบุคคลแล้วก็จะมาตรวจในฐานะครอบครัวนะคะโดยคำว่าครอบครัวต้องยืนยันอีกว่าครอบครัวอันนี้จะเป็นนิยามเฉพาะของการลงทะเบียนรอบนี้คือว่าถ้าไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันนะคะอยู่ด้วยกันแต่งงานมีพิธีเรียบร้อยแต่ถ้าไม่ได้จดทะเบียนสมรสตามกฎหมายก็ถือว่าเป็นคนโสดนะคะ
อืม อ๋
อ๋อก็ไม่นับ
ในรอบนี้เป็นคนโสด
อ
อืม
นะนี่ข้อแตกต่างจากปกติว่าถ้าอยู่บ้านเดียวกันมีสำเนาทะเบียนบ้านเราก็ถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันแต่
อ๋อ ครับ
ค่ะ
อืม
เราจะไม่ยึดทะเบียนบ้านเป็นหลัก
อืม
อืม
ใช้ทะเบียนสมรสนะคะก็คือ
อืม
คู่สามีภรรยาต้องจดทะเบียนสมรสกันนะเป็น
ค่ะ
อืม
ครอบครัวตามกฎหมายแล้วก็บุตรก็ต้องเป็นบุตรตามกฎหมายด้วย
อืม
อืม
นะคะนี่คือหลักๆของครอบครัว
ค่ะ
โดยรายได้เฉลี่ย เมื่อผ่านเกณฑ์รายได้ส่วนตัวแล้วก็มาพูดถึงรายได้เฉลี่ย สมมติว่าสามีมี 100,000 บาทต่อปีภรรยา 100,000 บาทต่อปี ก็คือทั้งสองคนก็จะผ่านในคุณสมบัติส่วนตัวแหละ
ค่ะ
แล้วก็เอามาหารเฉลี่ยในครอบครัวคือทั้งครอบครัวก็มี 200,000 บาท
ครับ
นะคะ200,000 บาท ถ้ามีลูกหนึ่งคนก็เอา 3 ไปหารนะคะก็รายได้ก็จะไม่เกินคนละ
อืม
100,000 บาทนี่คือหลัก
อื
แต่ในกรณีถ้าสามีมี
ม ครับ
300,000
ค่ะ
ครับ
นะคะภรรยามี 100,000 รวม 400,000 แล้วคือสามีไม่ผ่านตั้งแต่แรกแล้วคือ 300,000
ค่ะ
300,000
แต่ภรรยานี่ผ่าน 100,000
ครับ
แต่พอเราเอามารวมกันเป็น 400,000 หารด้วย 3 คน
ของกลาง
ปรากฏว่าเกินแสนกว่าก็กลายว่าครอบครัวนี้ไม่มีสิทธิ์ในการลงทะเบียน
ไม่มีสิทธิ์เหมือนกัน
อันนี้ตัวอย่างง่ายๆนะ
อืม
อ่า
ค่ะ
คะสำหรับคำว่าครอบครัว
ครับ
ค่ะ
พอมาในเรื่องของเงินฝากก็เช่นเดียวกัน เรียกว่าทรัพย์สินทางการเงิน
อืม
เขาจะไปตรวจสอบดูว่ามีเงินฝากธนาคารพาณิชย์หรือเงินฝากต่างๆ ในธนาคารเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ
พันธบัตรรัฐบาลหรือที่เราจะชอบซื้อคือสลากออมสินสลากธกสหรือสลากอสทอสนะคะ รวมกันแล้วก็คือถ้าคนโสดคือไม่เกิน 100,000 บาทต่อปีเช่นเดียวกัน
อืม
ค่ะ
แล้วก็หารเฉลี่ยของครอบครัวอันนี้เพิ่มขึ้นเหมือนกันลักษณะการเฉลี่ยก็ลักษณะเดียวกัน เพราะว่าต่อคนและเฉลี่ยไม่เกิน
อืม
100,000 บาท อันนี้คือ
ค่ะ
อืม
หลักๆของดูทรัพย์สินทางการเงินนะคะนี่
อืม
ครับ
จะดูว่าณช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง อันนี้ไม่รวมทั้งปีนะคะณช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
อันนี้คือทรัพย์สินทางการเงิน อันนี้คือเป็นหลักเกณฑ์เดิม แต่ว่าเพิ่มในส่วนของครอบครัวเข้ามา
ค่ะ
เพื่อให้ได้ เรียกว่า คนสามีมีเงินมากแต่ภรรยาไม่มีอะไรเงี้ยก็ให้เฉลี่ยในครอบครัวถ้า
อืม ครับ
อืม
แต่เดิมที่จะเดี๋ยวภรรยาผ่านครอบสามีไม่ผ่านนี่คือหลักๆ
อืม
เลขตัวหนึ่งก็เรื่องอสังหาริมทรัพย์เรื่องที่ดินเรื่องบ้าน
อันนี้ที่ดินทรัพย์สินสวน
ค่ะ
ใช่
อะไรอย่างนี้ครับ
ใช่ใช่ถ้าลักษณะของคนโสดนี่จะสะดวกนิดนึงคิดง่าย ก็คือว่าถ้ามีคอนโดมีห้องพักเป็นอพาร์ตเมนต์อย่างเงี้ยค่ะ ไม่เกิน 35 ตารางเมตร ต่อคนนะคะ
อืม ครับ
ถ้าเป็นบ้านตึกทาวน์เฮาส์อาคารพาณิชย์อย่างเงี้ยค่ะ ไม่เกิน 25 ตารางวาต่อคน
ค่ะ
อืม
นะคะ ถ้าเป็นกรณีคนที่มีครอบครัวแล้ว อันนี้ก็จะลักษณะเดียวกัน ถ้าว่า มีเรียกว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันแยกกันนะสมรสแต่แยกกันอยู่แบบอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คือทำงานคนละแห่งก็จะให้แต่ละคนคิดเป็นแต่ละคนเลยว่า
อืม
อืม
มีคอนโดคนละห้องได้ไม่เกิน 35 ตารางวา35 ตารางเมตร แล้วก็บ้านก็ไม่เกิน
อืม
25 ตารางวา อันนี้
ครับ
อืม
คือลักษณะของคนครอบครัว แล้วพอมาด้วยเรื่องที่ดินนะคะอันนี้จะมีเรื่องที่ดินก็คือเป็นที่ดินประเภท ไม่ได้ทำเพื่อการเกษตร เหมือนว่ามีบริเวณบ้านอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ค่ะ
ก็ที่ดินเนี่ยต่อคนก็ได้1ไร่
อืม
อืม
1ไร่ และที่ถ้าที่ดินเพื่อการเกษตร
ค่ะ
ก็ของคนละ10ไร่
10 ไร่
ค่ะ
10ไร่นะคะ
ไม่เกิน10 ไร่
ไม่เกิน10ไร่ก็คือพอไปเพื่อการเกษตรก็จะมีการตรวจสอบกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ดูแลในเรื่องที่ดินเพื่อการเกษตรนะคะบางทีเราเข้าใจว่า
ครับ ครับ
เราไม่ใช่ที่ดินเพื่อการเกษตรเราเข้าใจว่าเราเอาที่ดินเพื่อการเกษตร แต่พอไปตรวจสอบในฐานข้อมูล
ค่ะ
ของทางราชการไม่ใช่
แม่ทำเกษตรจริงๆอืม
ใช่ใช่เพราะว่าการจะเป็นที่ดินเพื่อการเกษตรเราต้องมีการจดทะเบียนขึ้นกับภาคการเกษตรในเรื่อง
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นปฏิรูปที่ดินหรืออะไรเงี้ยค่ะ
มีสมุดเกษตร อืม
อืม
ก็จะมีฐานข้อมูลในการตรวจสอบ
ครับ
อืม
ในลักษณะถ้าเป็นครอบครัวเนี่ยถ้าเป็นที่ดินเพื่อการเกษตรอันนี้ให้ครอบครัวละ20ไร่เลย
ครับ อืม ครับ
อืม
นะคะถ้าไม่ใช่เพื่อที่ดินเพื่อการเกษตรก็ได้2ไร่อันนี้เรื่อง
ค่ะ
ครับผม
ที่ดินนะคะ
ค่ะ
ครับท่านครับมาเรื่องสำคัญเลยก็คือ
ค่ะ
วันที่5นี้คือวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับ
ใช่
ก็จะลงทะเบียนแล้วช่องทางการลงทะเบียนครับยังไงครับ
ค่ะ
ช่องทางการลงทะเบียนนี่มี2ลักษณะก็คือ1ผ่านระบบออนไลน์
ค่ะ
ครับ
เว็บไซต์เรียกว่าผ่านเว็บไซต์นี่แนะนำสำหรับคนโสดเลยเนื่องจากว่าเป็นการลงทะเบียนโดยไม่ต้องแสดงหลักฐานอะไรก
อืม
็คือ
อืม
สามารถบันทึกเข้าระบบได้เลยเป็นเรียกว่า https:// นะคะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .mof.go.th อันนี้สามารถ
ค่ะ
ลงได้เลยนะคะก็สามารถลงออนไลน์แล้วก็ไม่ต้องมาแสดงเอกสารอะไรที่จุดลงทะเบียนอีกนะคะ
ค่ะ
ครับ
แต่อีก จุดหนึ่งก็คือถ้าเป็นคนมีครอบครัวเนี่ยเราสามารถลงออนไลน์ได้แต่ในที่สุดแล้วเราก็ต้องเอานำหลักฐานเนี่ย มาแสดงที่จุดลงทะเบียนที่เราแจ้งความประสงค์ในแบบฟอร์มตอนเราลงออนืไลน์ได้
อ ม
อืม
ก็เลยแนะนำทุกท่านว่าถ้าสะดวกมา ครั้งเดียวได้เลยนะคะกรอกแบบฟอร์มใบสมัครแล้วก็มายื่นที่จุดลงทะเบียนซึ่งจุดลงทะเบียนก็จะมีสำนักงานคลังจังหวัด
อืม ครับ
ค่ะ
สุราษฎร์ธานีนะคะสำนักงานคลังจังหวัดทุกแห่งทั่วประเทศ
อืม ครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่ว่าการอำเภอทุกแห่งทั่วประเทศเช่นเดียวกัน
อืม
รวมทั้งภาคธนาคารก็จะเป็นธนาคารกรุงไทยออมสินธกส.อันนี้สามารถ รับลงสมัครได้ทั่วนะคะรับสมัครได้ทั่วคือใครใกล้ตรงไหน
อืม
ครับ
ก็ไปรับ บริการณจุดนั้นได้เลย
ค่ะ
ครับก็คือแนะนำว่าคนที่เป็นครอบครัวควรจะไปลงทะเบียนใหม่
อืม ค่ะ
ที่จุดลงทะเบียนแต่คนโสดเนี่ยออนไลน์
ใช่ ใช่
ออนไลน์ได้
ออนไลน์ได้
ได้เลย
เลย
เลยค่ะ
แต่พอออนไลน์แล้วผมกลัวผมไม่ได้สิทธิ์รับสิทธิ์มันจะยืนยันสิทธิ์ยังไงครับ
ก็จะมีการตรวจสอบเราก็สามารถตรวจสอบได้ต้องเรียนว่า ตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยจะเป็นการตรวจสอบกับฐานข้อมูลของกรมการปกครองในเรื่องความสัมพันธ์ของครอบครัว
ค่ะ
อืม
อืม
นะคะในจะมีการตรวจสอบทุกวันศุกร์สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ไปตรวจ
อ๋อ
อืม
สอบสิทธิ์ก็ใช้เลขบัตรประชาชนของเราอะค่ะเข้าไป
ค่ะ
อืม
คีย์ในระบบก็จะแจ้งบอกว่าเราผ่านข้อมูลดังกล่าวหรือไม่ในเบื้องต้น
อืม ค่ะ
ต่อเรื่องบัตรประชาชนนิดนึงได้ไหมครับ
แล้ว ทราบมาว่าในเฟสที่จะถึงเนี่ยค่ะต้องใช้บัตรประชาชนในการยืนยันตัวตนอันนี้แนะนำประชาชนนิดนึงค่ะ
ฮะ ใช่ ใช่ เนื่องจากว่าในรอบนี้นะคะความสำคัญของบัตรประชาชนสำคัญมากเนื่องจากว่าเรา
ค่ะ
อืม
จะไม่มีตัวบัตรสวัสดิการเหมือนรอบที่ผ่านมา
อืม
เราจะใช้บัตรประชาชนเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐงั้นบัตรจะต้องเป็นบัตรแบบสมาร์ทการ์ดที่มีชิป
ค่ะ
นะคะงั้นก็ต้องเน้น ทุกท่านว่าบัตร ประชาชนให้ไปดูว่าเราหมดอายุหรือยัง
อืม
อืม
เป็นบัตรแบบสมาร์ทการ์ดไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องทุกคนต้องมีบัตรประชาชนไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้พิการ
ครับ
ค่ะ
ก็ต้องใช้บัตรประชาชนในการ
อืม
รับสิทธิ์ค่ะ
ครับอย่างเช่นตอนนี้สุราษฎร์เองก็เดินหน้าทำบัตรให้
อืม
ใช่ค่ะ
ผู้ด้อยโอกาสนะครับ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ท่านครับคนที่ถืออยู่ปัจจุบันใช้สิทธิ์ได้ถึงวันไหนครับ
ค่ะ คนที่ถือปัจจุบันนี้ยังคงใช้สิทธิ์ได้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีการประกาศใช้บัตรใหม่
อืม
อ๋อไม่ใช่กันยานี้นะ
สมมุติว่า ไม่ใช่ค่ะยังใช้สิทธิ์ได้คงเดิม200
ค่ะ
300เหมือนเดิมไปนะคะใช้สิทธิ์ในเรื่องบขส.
นะคะโดยสารนะคะอันนี้ยังใช้ได้เรื่อยๆจนกว่าจะประกาศเช่นว่าประกาศว่าพรุ่งนี้จะเริ่มใช้บัตรใหม่วันนี้ค่ะ
อืม
อืม
ก็จะเป็นการสิ้นสุดการใช้บัตรเก่าอันนี้ยังใช้ได้ต่อเนื่อง
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่ต้องเฝ้าระวังต้องติดตามก็คือในเรื่องของบัตรประชาชนต้องเป็นสมาร์ทการ์ดและต้องห้ามหมดอายุ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
นะคะ
อืม
ค่ะสุดท้ายค่ะอยากจะให้ท่านหัวหน้าได้เน้นย้ำนะคะถึงกำหนดการวันลงทะเบียนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็สถานที่ช่องทางในการลงทะเบียนค่ะ
ครับ
ค่ะ
เชิญค่ะ
สำหรับวันที่ลงทะเบียนก็คือวันจันทร์ที่5นะคะเริ่มลงทะเบียนแล้วก็ถึงวันที่19ตุลาคมนะคะที่มีระยะเวลาการลงทะเบียนเนี่ย45
อืม
วัน
อืม
ต้องเรียนท่านผู้ชมว่าไม่ต้องรีบให้ทยอยไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
อืม
เพราะปีนี้เรามีจุดลงทะเบียนที่เพิ่มขึ้นอำนวยความสะดวกมากขึ้นนอกจากที่จะมีการลงทะเบียนที่จุดที่ดังกล่าวไปแล้วเนี่ย
อืม
ในส่วนของธนาคารออมสินธกสเนี่ยก็มีการประสานกับอำเภอในการที่จะลงพื้นที่ไปให้บริการอันนี้ให้ติดต่อทางอำเภอได้นะคะว่าแต่ละอำเภอเนี่ยมีการประสานงานอย่างไรบ้างนะคะ ในส่วนของสำนักงานคลังจังหวัดสุราษฎร์ธานีเองเรียนว่ารับถึงวันเสาร์ด้วยนะคะ
อืม
มีการรับวันจันทร์ถึงวันเสาร์อันนี้ใช่ใช่ฉะนั้น
อืม จันทร์ถึงเสาร์
ครับ
ท่านที่ไม่สะดวกในการเดินทางในวันราชการก็วันเสาร์ยินดีต้อนรับนะคะ
ครับผมเอาละครับวันนี้รายการแหล่งข่าวชาวใต้ต้องขอบคุณนะครับท่านพิรดาสายสวัสดิ์คลังจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ให้เกียรติมาให้ข้อมูลแก่พี่น้องประชาชนครับขอบคุณมากครับท่านคลัง
ขอบพระคุณหัวหน้าค่
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่
ครับ
ะ
ะ